วันนี้ก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนะคะ ในคลิปการเขียนเหมือนเดิมนะคะ ใบงานใบนี้นะคะ เตรียมขึ้นมาหรือยังคะถ้าเตรียมแล้วนะคะ เราก็มาดูกันเลยว่าวันนี้คุณครูจะสอนเขียนตัวอะไรนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเขียนตัวงองูนะคะเดี๋ยวเหมือนเดิมนะคะ เขียนซ้ำรอยแถวบนเหมือนเดิมนะคะเริ่มที่จุดนะคะจุด ลง ถอยหลัง ลงเส้น ตรง ขึ้นเส้นเฉียงเด็กๆสังเกตนะคะว่าหัวงองูของคุณครูเนี่ยม้วนหัวได้แค่1ช่องนะคะ ลงเส้นตรงชนเส้น ขึ้นเส้นเฉียงเนี่ย2ช่องนะคะเนี่ย2ช่องนะตัวต่อมาค่ะ จุด ลง ถอย หลัง ลงเส้นตรง ขึ้นเส้น เฉียงแถวริม จุด ลง ถอยหลัง ลงเส้นตรง ขึ้นเส้นเฉียงนะคะ เขียนซ้ำรอยของคุณครูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ สังเกตนะว่าเส้นมันหายไป เส้นลงตรงหายไป ขึ้นเส้นเฉียงมันก็หายไป หน้าที่ของเด็กๆก็วิ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปวิ่งเรามาจุดที่ด้านบนก่อนนะคะจุดที่เส้นด้านบนสุดเลยนะคะจุด ลง ถอยหลัง ลงเส้นตรงวิ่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 งให้ถึงเส้นด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นเส้นเฉียงวิ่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 งให้ชนที่คุณครูจุดให้นะคะ แบบนี้นะคะอีกหนึ่งรอบ จุด ลง ถอยหลัง ลงเส้นตรง ขึ้นเส้นเฉียง เวลาที่เด็กๆเขียนนะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูด้วยจุด ลง ถอย หลัง ลงเส้นตรง ขึ้นเส้นเฉียงแบบนี้นะคะสำหรับตัวที่เหลือนะคะ เด็กๆใส่รหัสเหมือนคุณครูเลย จุด ลง ถอยหลัง ลงเส้นตรง แล้วก็ขึ้นเส้นเฉียงนะคะ เขียนครบทุกตัวแล้วนะคะ ระบายสีงองูนะ ระบายสีงูให้สวยนะคะ ระบายสีให้เข้ม ระบายอย่าออกนอกเส้นนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เด็กทำให้เสร็จนะคะ ใครเสร็จแล้วรีบถ่ายรูปเอาส่งให้คุณครูเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเขียนงองูเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ